หอมนหาเที่ยวมากนะ
ไปเที่ยวชลบุรีกัน ที่แรกที่จะไปนะคะคือ Small Beach Bar ขออธิบายวิธีการเข้าคาเฟ่ S Mall หน่อยนะคะสำหรับคนที่อยากมา อ่ะก็คือเราปักหมุดมาตามแมปได้เลยเนาะแล้วพอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ย เราจะเจอ Family Mart นะคะ ซึ่ง Family Mart เนี่ย จะมีป้ายอยู่สองซอย ให้เราเลี้ยวซอยแรกหรือสังเกตด้านซ้ายมือฝั่งคนขับนะคะ อ่าเกือบเกือบพื้นมันจะมีป้ายจอดรถ พอเราเข้าไปจอดเนี่ย ก็จะมีรถกอล์ฟหน้าตาประมาณนี้ค่ะ มารับเราที่จอดรถนะคะ ก็คือเลี้ยวเข้าไปตรงซอยนี่ซอยที่รถออกเนี่ยค่ะ ตรงนี้นี่ที่ที่ชี้นะคะ ก็คือ จะเป็นซอยแรกนะคะ ที่เห็นป้าย Family สังเกตง่ายๆเนาะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ เราก็จะเจอที่จอดรถ แล้วก็มี รูปสมอนะคะ แล้วก็เข้าไปจอดได้เลย แล้วก็แจ้งพี่แถวนั้นว่าจะไปคาเฟ่แล้วเขาก็จะเรียกรถกอล์ฟมารับเราให้นะคะ พอเข้าไปถึงเนี่ยค่ะ เราก็สั่งเครื่องดื่มตรงหน้าบาร์ได้เลยนะคะ ระหว่างรอเราก็นั่งชมวิวอะไรไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพี่เขาก็จะให้ป้ายมา แล้วก็เดินตามทางที่พี่เขาบอกได้เลยค่ะ
ทางเข้าคาเฟ่นะคะ พอเดินตรงเข้ามา ตรงนั้นก็จะเป็นคาเฟ่เลย แล้วเราก็จะเห็น มุมทะเลเลยนะคะ
อันนี้เป็นด้านนอกคาเฟ่นะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากถ่ายรูปกับทะเล ด้านข้างคาเฟ่นะคะ จะมีบันได แล้วเราก็เดินลงตามทางมาเลยค่ะ
ปิวแต่
ที่ที่สองที่เราจะไปคือ City Coffee พัทยา วิธีเข้ามานะคะ เราก็ปักไว้ที่คาเฟ่ City Coffee พัทยานะคะ แล้วเราก็ซื้อกาแฟซื้ออะไรกับร้านเขานะคะ แล้วก็เดินทางมาด้านขวานะคะ จะมีบันไดลงมาตรงป้ายพัทยานะคะ